เพื่อนพี่ๆกินข้าวกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้กินข้าวเย็นมากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ วันนี้พลอยจะทำก้อยกุ้งค่ะ แต่เป็นกุ้งขาวใหญ่นะคะ ไม่ใช่กุ้งเต้นหรือว่ากุ้งฝอย ตอนและวิธีทำก็ไม่ยากค่ะ เหมือนทำยำมะม่วงกุ้งสดนั่นแหละ แต่ว่าเราจะทำเป็นก้อยแบบอีสานอีสานนะคะ ไม่ใช่ยำมะม่วงแบบไทยๆเนาะ ว่าแล้วเราก็มาแกะกุ้งกันเลยค่ะ กุ้งที่ใช้วันนี้ก็ใหญ่กว่าไม้จิ้มฟันนิดเดียวนะคะ คือตัวเล็กมากนะคะ ไม่รู้ว่าคนซื้อมานี่เขาคิดอะไรอยู่เล็กกระจิ๋วหลิวนะ คนแกะนี่ก็เออค่อนข้างจะแบบใช้เวลาแกะนานมาก เพราะว่าด้วยความที่เขาตัวเล็กเล็กจิ๋วจริงๆนะทุกคน คือตัวโตกว่ามีดที่พลอยใช้แกะกุ้งนิดเดียวอะ ต่อให้กุ้งเราจะตัวเล็กแค่ไหนแกะเปลือกออกเสร็จแล้วก็อย่าลืมผ่าหลังแล้วก็กรีดข้างหน้าเอาไส้เขาออกให้หมดด้วยนะคะ ทุกคนด้วยความที่เขาตัวเล็กก็ขั้นตอนนี้ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนิดนึงเนาะเล็กจริงอะไรจริงนะคะ เดี๋ยวพลอยจะเทียบให้ดูใหญ่กว่ามีดนิดเดียวจริงๆ แต่พลอยก็ยังกรีดหน้ากรีดหลังเหมือนเดิมค่ะ ต้องเอาขี้เขาออกให้หมดเนาะเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะล้างกุ้งด้วยเบกกิ้งโซดานะคะพลอยจะใช้เบกกิ้งโซดาล้างทำความสะอาดจะช่วยดับคาวกุ้งได้ดีค่ะแช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ แช่ไว้ก่อนแล้วก็มาเตรียมหั่นหอมที่จะใส่ลาบค่ะ ก็มีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักแพรว ถ้าใครไม่เคยกินผักแพรวลองดูนะ ใส่ก้อยกุ้งนี่อร่อยมาก เข้ากันค่ะ เข้ากัน แพรวนี้สามารถใส่ได้ทั้งกุ้งเต้นแล้วก็กุ้งใหญ่นะคะ คือมันจะเป็นอะไรที่อร่อยกลมกล่อมมาก ใส่ก้อยกุ้งนี่ถ้าใครยังไม่เคยลองต้องลองนะ อันนี้คือแนะนำ แต่ทางนี้ทางนั้นก็ของแชบของแสบอยู่กับผู้มักเนาะค่ะ นอกกับบังคับกันบ่ได้ค่ะ แต่พ่อแอมมากหั่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักหอมพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นมะนาวกันต่อเลยจ้ะ มะนาวก็ลูกใหญ่ใหญ่นะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้ หั่นหอมหั่นมะนาวเสร็จแล้วก็มาเตรียมล้างทำความสะอาดกุ้งได้เลยค่ะ เวลาเราแช่เบกกิ้งโซดาจะเห็นว่าน้ำที่แช่มันจะเป็นขุ่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างผักหรือล้างกุ้งอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันสะอาดอะ เออ ในความรู้สึกเหมือนสะอาดดีเกลี้ยงดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมปรุงก้อยกันเลยค่ะก็ง่ายๆนะคะ เหมือนเราจะทำยำนั่นแหละ แต่เราทำแบบก้อยแบบอีสานเนาะ เราก็ต้องปรุงแบบอีสานนะคะ ใส่พริกป่น ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวที่เราผ่าครึ่งเอาไว้นะคะ ตั้งแต่ได้เครื่องบีบมะนาวนี้มา โอ้ สะดวกสบายง่ายมาก ง่ายมากกับเมนูตำเมนูยำนะคะ เติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมนะคะ ขาดไม่ได้เด้อน้ำปลาร้าเนี่ย จากนั้นก็คนเลคนเลคลุกเคล้าเลยจ้าคนให้เกลือกับผงชูรสละลาย จากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่ก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ ตามด้วยหอมที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ เทลงไปหมดเลย รู้สึกว่าหอมจะเยอะเกินไปนะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าก้อยกุ้งหรือก้อยหอม แต่ก็เยอะดีค่ะ ชอบนะคะ เวลากัดเข้าไปหอมจะได้เต็มปากเต็มคำ เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมจัดจานเสิร์ฟเลยค่ะ ก้อยกุ้งยั่วๆจ้า แบบอีสานบ้านเฮากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับผักหลายๆ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายน้ำลายไหล ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อค่ะ